ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำแกงเผ็ดซี่โครงหมูหน่อไม้ดองนะครับผม นี่ครับเมื่อซื้อหน่อไม้มาแล้วนะครับอันนี้ครึ่งโลนะครับก็เอามาล้างด้วยเกลือนะครับแล้วก็แช่เกลือไว้ เอ่อสักห้านาทีนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จยังไม่พอนะครับก็ตั้งน้ำเดือดๆนะครับ แล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปต้มสักห้านาทีนะครับเพื่อเอ่อขจัดกลิ่นและสิ่งสกปรกครับในหน่อไม้นะครับผม ครับก็ตามขั้นตอนผมเลยนะครับอันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวประมาณสักห้านาทีนะครับก็ช้อนขึ้นนะครับ พักไว้นะครับแล้วก็มาดูวัตถุดิบกันนะครับก็มีพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดใบโหระพา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็พริกแดงนะครับ อ่าพริกแดงนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับพริกแดงครับแล้วแต่นะครับ อ่าแล้วก็ซี่โครงหมูนะครับเอาชิ้นสวยๆนะครับมีเนื้อเยอะๆนะครับก็ล้างด้วยเกลือนะครับ ขยำขยำนะครับให้ทั่วนะครับแล้วก็ล้างน้ำสองสามน้ำนะครับกำจัดสิ่งสกปรกออกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็น้ำปลาทิพรสของเรานะครับพริกไทยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็หน่อไม้นะครับอันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ครับจะดูว่าสะอาดนะครับไม่มีกลิ่น นะครับผม ครับหน่อไม้ก็ทานดีนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ ผมเลือกเป็นหน่อไม้ดองแผ่นนะครับ จากนั้นก็มาตั้งกระทะเลยครับมาเริ่มทำกันเลยครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับ ครับเมื่อกระทะร้อนเราก็ ใส่พริกลงไปนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงเผ็ดผมซื้อสำเร็จรูปมานะครับร้านประจำนะครับก็จะใส่กะปิผสมลงไปหน่อยนะครับ ครับผมเพิ่มความเข้มข้นความหอมนะครับ ให้รสจัดจ้านยิ่งขึ้นนะครับ ครับใส่พริกตามชอบนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับก็ นำพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันนะครับให้หอมนะครับ ครับดูไปตามเรื่อยๆนะครับผม ครับผัดให้หอมๆนะครับ ครับเมื่อแห้งไปก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับน้ำต้มสุกของเรานะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับก็จะฉุนหน่อยนะครับแล้วก็จามนะครับ หันหน้าไปทางอื่นนะครับ <laughs> สักครู่นะครับพอได้ที่หอมแล้วก็ใส่ ซี่โครงหมูลงไปผัดเลยนะครับครับจะดูว่าซี่โครงหมูที่ล้างมาแล้วสะอาดนะครับดูจากสีสันนะครับ ครับลงไปผัดนะครับให้ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับให้พริกแกงซึมเข้ากระดูกหมูนะครับ ซึมเข้าในเนื้อหมูนะครับแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยนะครับน้ำต้มสุกของเรานะครับใส่ลงไปนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ ครับช่วงผัดนี้ก็เอ่อ คอยใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำลงไปนะครับ ผัดตอนนี้ก็น้ำขลุกขลิกอยู่นะครับ น้ำตาลใส่ทีหลังนะครับ น้ำตาลปี๊บใส่ทีหลังนะครับ โอเคครับใส่น้ำผัดไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆครับก็แนะนำทำทานกันนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับทำทานกันในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนมื้อไหนนะครับตอนนี้ก็ใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็น้ำปลาทิพรสนะครับครับน้ำปลาดีนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม ครับใส่ลงไปครับช่วงนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากเลยครับครับใส่น้ำลงไปนะครับให้น้ำพอขลุกขลิกนะครับ ครับต่อจากนี้ไปเราก็จะเคี่ยวหรือว่าตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับคอยเปิดดูนะครับแล้วก็ชิมรสชาตินะครับว่า มีรสชาติเค็มไปไหมเผ็ดมากไหมเพราะว่าพริกแกงซื้อสำเร็จรูปมานี่เขาจะใส่เกลือมานะครับจะมีความเผ็ดครับจากนั้นพอหมูเริ่มจะได้ที่นะครับเราก็ใส่ หน่อไม้ลงไปเลยนะครับครับจะเห็นว่าหน่อไม้สะอาดมากเลยนะครับ สีขาวนะครับ ครับแล้วก็คนไปนะครับค่อยๆคนไปนะครับ จากนี้ต่อไปก็เรียกว่า เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ปิดฝาอบไว้นะครับนี่ครับพอเปิดมานะครับ แล้วก็ใส่ ก่อนที่จะได้ที่เราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับชิมรสชาติพอชิมรสชาติได้ที่ก็ใส่หัวละพาลงไปนะครับเพราะว่าเอ่อ หมูมีความนุ่มเปื่อยแล้วนะครับก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะครับ ผัดไปสักครู่แล้วก็ตักขึ้นนะครับผม ครับตักใส่ชามนะครับนี่ก็แบ่งปันเพื่อนบ้านเรานะครับผม ครับมื้อเด็ดมื้ออร่อยนะครับ ชามนี้ครับเพื่อนบ้านนะครับ ครับส่วนชามนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนบ้านอยู่นะครับเพื่อนบ้านนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับผมว่า สวยงามนะครับน่าทานมากอันนี้ชามผมเองนะครับ ชามผมเองผมก็วันนี้ไม่ได้ทานกับข้าวนะครับทานกับขนมจีนนะครับซื้อขนมจีนมาด้วยนะครับแกงเผ็ด แกงอะไรทานกับขนมจีนก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ นี่ครับชามนี้ของ ผมเองนะครับก็เดี๋ยวก็จะราดขนมจีนนะครับหรือข้าวปุ้นนะครับ อร่อยอร่อยนะครับมื้อนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนะนำวิธีการ ทำแกงเผ็ดนะครับผมนี่ครับตักราดแล้วครับ ครับน่าทานนะครับชวนทานกันนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ